พูดแค่นี้พูดแค่นี้
เดี๋ยวพี่
แม่พูดอยู่ค่ะแม่พูดอยู่ น้องร้องไหมน้องร้อง
เพลง ร้องเพลงไหมร้องเพลง
ยังไม่เห็น ถ้าเพลงไหนเขาช่วงไหนเขาชอบเพลงไหนเขาก็จะขอซ้ำๆลูปอย่างนั้นทั้งวัน ขอบคุณค่ะต้องขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์น้อง ไม่รู้ว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ได้สาระอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ลิปสติก ไม่ใช่บัตรออน
ไม่ใช่ที่แต่งหน้าลูกไม่ใช่พับแต่งหน้าค่ะ
ใครสวยนะคะ ใครสวยเกลใครสวย
น้องเกลสวย
เป็ด
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยกับเกล
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีสวัสดี
พูดแค่นี้พูดแค่นี้ แม่พูดอยู่ค่ะแม่พูดอยู่รู้สึกยังไงก็จะเครียดๆนิดนึงค่ะก็ให้นอนมาเต็มอิ่มไม่นอนตั้งแต่บ่ายโมงกว่าแล้วก็เพิ่งจะตื่นตอน4 โมงค่ะเพราะว่าอยากให้อารมณ์ดี ค่ะ น้องร้องไหม
ร้องเพลงไหมร้องเพลง
ก็บอกว่าวันนี้จะมีคนมารอเจอนะจะมีแฟนคลับมานะวันนี้น้องวันนี้น้องมางานอะไรนะคะ ที่คุณแม่บอกน้องมางานอะไรนะคะ อะไรนะคะ หอมละมุนหอมละมุนค่ะก็อย่างเงี้ยแหละค่ะก็อย่างคือ เย็นมากขอบคุณค่ะ ก็คือมันจะอย่างเงี้ยแหละทำได้ ทุกอย่างแต่จะทำเมื่อต้องการที่จะทำคือสั่งให้ทำไม่ได้ใช่ก็จะเป็นแบบจังหวะนรกอ่ะ แม่ก็ต้องปล่อยไหลแล้วล่ะ ต้องปล่อยไหลแล้วล่ะตอนนี้ก็ดีใจค่ะดีใจที่มีคนมารอเจอน้องอะไรอย่างเงี้ยดีใจที่แบบ มีคนรักแหละ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะดังกว่าแม่เลยนะ
ใช่
คนเดียวที่ค่าอารยา
คนเดียวที่ค่าอารยา
ใช่
ยอมใช่ไหมคะ
ยอมค่ะยอมค่ะรู้ไหมใครค่าอารยา
ใส่มา
แล้วใครมาอีกคะวันนี้ใครมาให้กำลังใจใครมาเชียร์น้องบ้างวันนี้ใครมา
ป้านา
ป้านามาเหรออ๋อ นี่ใครนี่ใครนี่ใคร
เกลใครอีก
ใครมาอีก
ไม่รู้
มีใครอีกมีใครอีกคะ
ดูด้วยใครอีก
ใครมาเชียร์น้องอีก
ใครเกลใครเกล
เฮียโอ๊ต แล้วใครอีกใครอีก
พี่หนึ่งด้วย
คิดว่าก็ไม่ได้ถึงกับตื่นแต่ว่าปกติก็เขาก็อยู่ในที่ที่แบบเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะมีสีชมพูด้วยไม่ดึงของพี่เขาลูกก็จริง ๆ คืออย่างที่บอกคือรู้ว่าจริงๆเขาว่าชินอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไปกองถ่ายไปไหนมาไหนกับเรา แล้วก็คือเจอคนเยอะตลอดอะไรเงี้ย
ใช่
ได้แล้วได้ร้องแล้ว
อ่ะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
ร้องเพลงแล้ว พี่ชมมีแววนะคะเนี่ยวันนี้ร้องหลายเพลงแล้วนะ
หลายเพลงละเป็นแบบเมดเล่
เมเล่
ค่ะหลบลิขสิทธิ์
ดึงดึงได้ไหมคะดึงดึงได้ไหมคะ
แล้ววันนี้ดึงดึงหรือยัง
ดึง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  สั่งได้อ่ะ เดี๋ยวเอาไปเล่นสไลเดอร์สองรอบเลยธุรกิจได้อยู่ไหมลูกได้อยู่ไหม
ยิ้มหวานนะคะยิ้มหวานนะคะ
<laughs>
ทางนี้ไม่ได้เลยน้องทางนี้ยังไม่เห็น
เกลเขาทางนู้นด้วย
น้องค่ะพี่ทางนี้ยังไม่เห็นค่ะยังไม่เห็นน้องเลย พี่ทางนี้ยังไม่เห็นเลย ทิ้งตัวละทิ้งตัวละ อุ้ย ต้องเด้งดึงก่อนค่ะถึงจะได้ค่ะ
ดึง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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อยู่บ้านก็วาไรตี้แบบนี้ใช่ไหม
ยิ่งกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามันแบบมันถ่ายเก็บไม่ไหวอ่ะ มันแบบมันเหมือนมันมาเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็แบบ อย่างที่บอกเด็กจะอย่างเงี้ย เวลาตั้งถ่ายอ่ะ หรือว่าเวลาแบบบอกให้ทำจะไม่ทำแต่ว่าจังหวะแบบ เดี๋ยวเขาทำเองอ่ะ เยอะมากทั้งวันค่ะ ชมว่าเขาก็ดูกับพี่อะไรเงี้ย แล้วก็ เขาก็ดูกับพี่แล้วก็บางทีเหมือนอัลกอริทึมมันเนาะมันก็จะพาไปอ่ะ ก็เขาก็จะชอบถ้าเพลงไหนเขาช่วงไหนเขาชอบเพลงไหนเขาก็จะขอซ้ำๆลูปอยู่อย่างนั้นทั้งวัน ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นเพลงนี้เหรอแม่
ช่วงนี้ก็เป็นเพลงนี้ แล้วก็จะมีแบบพวกเพลงลูกทุ่งเพลงโจโจอีกอะไรเงี้ยจริงๆก็มีคุยบ้างอะค่ะ แต่ว่าก็ คุย ก็คุยค่ะ ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ตกลงค่ะ
แล้วแต่
ก็ด้วยค่ะ แล้วก็จริง ๆ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องการทำความเข้าใจว่าขีดความสามารถของเด็กอะไรเงี้ยว่ามันได้แค่ประมาณไหน มันก็จะได้ประมาณหนึ่งเพราะ2 ขวบเองอะถือว่า โอเคค่ะทูไทยๆถือว่าโอเค
สอบผ่านไหมคะวันนี้สำหรับ
สอบผ่านค่ะสอบผ่านขอบคุณค่ะต้องขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์เรา ไม่รู้ว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ได้สาระอะไร มีบ้างอะแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือว่าคุยเราคุย ก็บอกว่ามาทำงานค่ะ แล้วก็จะมีคนมารอเจอน้องนะอะไรเงี้ยแล้วก็ บางทีก็ถ้ามันมีอะไรแบบนิดๆหน่อยๆที่แบบทำให้ลูกค้าได้แบบ ก็อาจจะฝึกมานิดนึง แต่ว่าลูกค้าก็น่ารักเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไร ไม่ได้ fix อะไรน้องมากบีบนิดนึง บีบนิดนึงค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะให้ไปจุ่ม